สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูการใช้พลังงานอย่าง smart ที่บริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เหล็กหล่อขึ้นรูปรายใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มไอชิน ทากาโอกะจากประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้นำด้านการหล่อชิ้นส่วนยานยนต์ระดับโลกเลยค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่บริษัทไอชิน ทากาโอกะฟาวดิบางปะกงจำกัด ซึ่งบริษัทนี้นะคะมียอดขายปีหนึ่งเกือบ 7,000 ล้านบาทค่ะ ค่าไฟที่นี่นะคะเดือนละ 30 ล้านบาททีเดียวค่ะ และมีการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคานะคะ ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ตอนกลางวันค่ะ คุณธวัชชัยคะไอชินทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
เราทำชิ้นส่วนรถยนต์เป็นหลักนะครับแล้วก็ธุรกิจของเรามีอยู่ 5 โรงงานนะยอดขายทั้งหมดประมาณ 20,000 ล้าน ถ้าเฉพาะที่นี่เนี่ยประมาณ 7,000 ล้านนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่เห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ที่จะเห็นเป็นสีส้ม สีเขียว สีน้ำเงินนะฮะเป็นชิ้นส่วนที่เราผลิตในกลุ่มของเรานะจะเป็นเหล็กหล่อกับอลูมิเนียมเป็นหลัก
ค่ะ เปิดฝากระโปรงมานี่แทบจะทุกตัวเลยนะคะ อะไรบ้างคะ
ก็มีพวกชุดของ turbocharger ชุด camshaft ชุด bracket engine นะครับ รวมทั้งชุด transmission นะฮะ ชุดทั้งตัวดรัมเบรกดิสเบรกระบบเบรกต่างๆ
ทำไมใช้ค่าไฟเดือนหนึ่งสูงมากเลย ทราบมาว่าเดือนหนึ่งค่าไฟนี่ 30 ล้านบาท วันหนึ่งก็ประมาณ 1 ล้านบาท
เฉพาะที่นี่เนี่ยเราผลิตประมาณ 3,000 ตัน ต้องเอาเหล็กมาหลอมเป็นน้ำเหล็ก แล้วก็ไปเทใส่แบบ แล้วก็มากัดกลึงจนได้ชิ้นงานพวกนี้มา 3,000 ตันเนี่ยก็ต้องใช้ไฟฟ้าในการหลอม เราหลอมจนจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนะฮะแล้วไปเทใส่แบบ
ค่ะ
แบบที่ได้ออกมาเนี่ยก็ขัดตกแต่งนะฮะ แล้วก็มากลึงขึ้นรูป
กว่าที่จะได้ชิ้นส่วนยานยนต์มาต้องผ่านการหลอมละลายเหล็กนะคะ จึงต้องใช้พลังงานสูง ค่าไฟที่นี่จึงเดือนละประมาณ 30 ล้านบาท แล้วแนวคิดในการติดตั้ง solar rooftop บนหลังคาผลิตกระแสไฟฟ้าล่ะคะ
นโยบายของบริษัทแม่เราที่ญี่ปุ่นนะฮะรวมทั้งนโยบายของ President ที่อยู่ที่นี่ด้วยเราให้ความสำคัญเรื่อง global warming เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องโลกร้อนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราใช้พลังงานเยอะขนาดนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องของการปล่อย
ค่ะ
CO2 ออกไป เพราะฉะนั้นการที่ติด solar roof เนี่ยมันจะช่วยเราได้ถึงแม้ไม่มากนะฮะแต่ก็โดย policy ของบริษัทเราทั้งบริษัทแม่ทั้งบริษัทที่ไทยเนี่ยเราดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลความเป็นอยู่ของพนักงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูสังคมรอบข้างให้ไม่รับผลกระทบจากเราการติด solar roof คือการช่วยลด CO2 นะฮะซึ่งอย่างที่ทราบกันพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยไม่มี
ค่ะ
CO2 ปลดปล่อยออกมานะครับ
ค่ะเราติด solar rooftop ไป 670 กิโลวัตต์ ผลิตไฟใช้ตอนกลางวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลงทุนเท่าไหร่และกี่ปีคืนทุนคะ
ลงทุนประมาณ 38 ล้าน แต่ละวันเนี่ยจะประหยัดค่าไฟประมาณ 10,000 บาทต่อวัน
ตัว 38 ล้านบาทนี้เราได้สิทธิประโยชน์จาก BOI ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งจะช่วยเรื่องลดหย่อนภาษี เราก็ไปตัดเป็นค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง
ทำให้โครงการนี้คืนทุนประมาณกี่ปีคะ
ประมาณ 5 ปีครับ
5 ปีก็คืนทุน
ครับ
แผง Solar rooftop เนี่ยก็มีมาจากทั่วโลกที่มาขายในประเทศไทย ไม่ว่าจะนำเข้าจากจีนนำเข้าจากญี่ปุ่นนำเข้าจากทางตะวันตก ทางไอชินเนี่ยมีวิธีการเลือกยังไงคะ
ตอนที่เราจะตัดสินใจติดตั้งเรื่อง Solar Roof เรื่องการประหยัดพลังงาน แล้วก็ต้องมีการศึกษานะก็มีเปรียบเทียบผู้ผลิตทาง
ค่ะ
Solar Roof แต่ละรายนะฮะว่ามีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องนี้ยังไงนะมีระบบควบคุมดูแลยังไง งานหลังการขายอย่างไรนะจากทั้งหมดนี้เราก็มาสรุปเลือกบริษัท STR กับ Kyocera ก็เราไว้ใจแล้วก็ทำมาผลงานก็โอเคครับ
ตัวแผงนี่ผลิตไฟฟ้าได้ยาวนานกี่ปีคะ
25 ปี
เพราะฉะนั้นแล้วบริการหลังการขายจะมีความสำคัญมากทีเดียวท่านผู้ชมคะนี่คือการใช้พลังงานอย่าง smart ที่ไอชินค่ะ